ตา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 สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับต่อตอปิโดนะครับ
จะเป็นหยิบ
แล้วก็ Train Eater นั่นเองอ่ะ
หยิบขนมให้หน่อยขนมแล้วหยิบมานี่ไงนี่ไงนี่ไงหยิบขนมให้หน่อยหยิบขนมให้หน่อยเร็วๆ
เดี๋ยว นี่แกสองตัวทำอะไรกันเนี่ยฮะ
ดีมากดีมาก เอาขนมมาขนมมาแล้วแหละป้อนเข้าปากเลยมากินเนี่ยเล่นเกมอยู่อะไรเล่านี่ฉันเล่นเกมอยู่
นี่ นี่พวกแกได้เวลามาถ่ายทำแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นี่เนี่ย ไก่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 
อ้าว
คอมพังไปหมดเลยเนี่ยเป็นเพราะแกแหละนี่เจ้าต่อตอปิโดอะไรของแกนักหนาเนี่ยไอ้คอมฉันพังก็เพราะแกใช่ไหมเบนดี้
นี่ Train Eater มันอยู่ฝั่งโน้นแล้วเนี่ยเห็นมาตั้งป้อมไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ฉันว่านะเนี่ยฉันมีปืนกลให้แกด้วยเนี่ยทั้งสองตัวเลยเนี่ยอีกคนก็ไปข้างบนสิข้างล่างก็ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไหน เดี๋ยวฉันปีนขึ้นไปแป๊บนึง นี่ไงมาแล้ว
อ่ะเจ้าหมีพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วให้ยิงเลยไหมฮะ
เนี่ยยังไม่ยิงยังไม่เปิดบอทเลยเบนดี้ฝากเปิดบอทให้หน่อยนะโอเคหรือเปล่าอ่ะ
โอเค
ถามเบนดี้
เป็นดี้เป็นใบก็ไม่จะตอบได้ยังไงฮะนี่แกเป็นดี้เอาอะไรหัดรู้ซะบ้างเข้าใจไหมไม่ใช่ไม่รู้
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาผจญภัยกันนะครับไม่รู้ว่าจะเรียกว่าผจญภัยหรืออะไรแต่ว่าเราไม่ได้มีส่วนร่วมด้วยเดี๋ยวจะให้ Train Eater ออกมานะครับทำลายป้อมปราการนี้จะได้หรือไม่มาดูกันเลย
มาเลยมาเลยนี่แกเจ้า Train Eater แกเป็นรถไฟอยู่ดีไม่ชอบเลยไงฮะนี่เนี่ยยิงเลย
มาแล้วนะครับตอนนี้ Train Eater กำลังกระดึบกระดึบเข้ามาแล้วเจอ เบนดี้จะรอดไหม
นี่ไงไม่มีรางก็ยังกระดึบช้าอีกนี่ไงยิงปั๊บ
โอ้ยิงเข้าปากมาเร็วยิงเข้าปากมาเร็วบับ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 
นี่ไงยิงเข้าปากมันเอากระสุนไปกินนี่ไงกระสุนไปกินหลายๆเม็ดเลย
อ้าวโอ้โห
ฉันบอกแล้วไงว่าป้อมมันไม่ได้เรื่อง
โอเคต่อมานะครับเราก็ตั้งป้อมปราการอันใหม่นะครับเมื่อกี้เฟลมากๆเลยทุกคนนี่มีหน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับอยู่ตรงนี้ด้วยฮ่าแล้วฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็น โอ้ Train Eater เดี๋ยวนะ Train Eater เดี๋ยว
ไอติม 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 เอาวานิลาเอาวานิลา เอาวานิลาเวียนิลากินวานิลาเป็นที่อะไรฮะช็อกโกแลตใช่ไหมวานิลาอันช็อกโกแลตอันเข้าใจไหมไอติมไอติม
แน่
ไอติมอะไร
ทำอะไรกันเนี่ยฮะมาอยู่กับผีไอติมได้ยังไงเนี่ยฮะ
เอ้าก็อยู่กับผีไอติมก็ได้กินไอติมไงถ้าเกิดอยู่กับผีอย่างแกก็ได้กินลูกชิ้นเข้าใจไหมฉันไม่อยากกินลูกชิ้นฉันอยากกินไอติม
นี่เราต้องเฝ้าบ้านนะเนี่ยฮะเนี่ยไม่มีใครเฝ้าบ้านเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะต้องมาเฝ้าบ้านแล้วเจ้าหมีพร้อมกันยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็ลุยกันได้เลย
ลุยเลยนี่แน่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 
มาแล้วเอาเดี๋ยวเอา ทำไมมันยิงเราอะ
นี่แน่นี่แน่อะไรทำไมมันยิงพวกเรา
ยิงนูสิ
ไม่ยิงนะจีแกจะยิงพวกเราทำไมฮะไม
เจ้าหมีถอยมาเร็ว่
จะปะ มันพังป้อมไปแล้วไม่
อ๋อเอา
นี่เจ้าต่อตอปิโดมานี่หน่อยดิ
ทำอะไรเนี่ยเจ้าหมี
มันยิงไอ้ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย
งะ แล้วมันยิงรถไอติมทำไมอ่ะ
ฉันว่ามันไม่ได้ยิงไอติมหรอก
เออเสียใจด้วยนะ
ฉันว่า
ไม่มีใครทำไอติมให้แกแล้วอ่ะ
จะเสียใจทำไมแกก็ไปขโมยไอติมดิ
โอ้ยจะมันรถไอติมของคนอื่นนะ เอาละครับต่อมาเนี่ย Train Eater ทั้งหมด3ตัวนะครับกับป้อมปราการสุดโหดแล้วก็โอ้โหตำรวจมาเป็นกองทัพเลยนี่เป็นไงล่ะแต่ว่านะส่วนเจ้าหมีเนี่ยกับเบนดี้ก็อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ นี่ทำอะไรกันเนี่ยพวกแก ฮัลโหล
อะไรฮะทำไมเล่นเกมอยู่นี่ดู
งะนี่แกเล่นเกมอีกแล้วเหรอเอ๊ะแต่ฉันก็เล่นเกมเหมือนกันนี่นะ
มาใกล้ๆดิ
ฮะ
มาใกล้ๆหน่อยมาใกล้ๆ
อะไร อะ
นี่
ไรของแกเนี่ยเอากระทะมาตีฉันทำไมเนี่ยฮะ เราจะบูกันได้ยังไง
เราควรบูกันได้แล้วแหละถ้าไม่บูฉันจะเอาเก้าอี้ฟาดหน้าไม่ใช่ดิถ้าไม่บูฉันเอากระทะฟาดหน้าแน่บอกไว้ก่อนเลยเหมือนไอ้เจ้าตัวเนี้ยเนี่ย
วาย เจ้าเหมมาโอเคเดี๋ยวเราจะมาบูกันนะครับกับ Train Eater เปลี่ยนเป็นปืนแล้วพร้อมแล้วเริ่มเลย
พร้อมแล้วลุยเลยลุยเลยยิงมัน
ลุยเลยยิงบ้านยิงบ้าน
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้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 
โอ้โห
โอ้
อะไรเนี่ย ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เดี๋ยว แล้วมันไปไหนอะน่ะ
ไปด้วยได้มันกินฉัน
นี่เบนดี้ เมื่อกี้เห็นอะไรเปล่าวะ หายไปในพริบตาเลย เมื่อกี้ก็โอ้โห เจ้าหมีก็โดนกินไปด้วย มีอาการหน่วงๆแหลกๆนิดนึง แต่นะเข้าใจว่า Train Eater มันโหดมากๆอ่ะงอ แต่ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้บ้านของเราก็ยังอยู่เย้เบนดี้ หายวับไปกับตา เอาล่ะพวกแกอยู่กันข้างล่างนะฉันจะอยู่ข้างบนนะเจ้าหมีกับเบนดี้
อันนี้อยู่ข้างบนใช่ไหมเป้าสวยดี
เนี่ย นี่ฉันคุมให้ไงเนี่ยฉันจะได้ดูวิสัยทัศน์ข้างบนไงเจ้าหมี
อันนี้คือบ้านอะไรของแกเนี่ยฮะโอ้โห
บ้านฉันมีลิฟต์ด้วยนะเนี่ยเห็นมาบ้านฉันน่ะ
ทาวน์โฮมสุดหรูนะ ว้า ว
ขึ้นมาสิ
ว้าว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 
นี่แล้วก็เรามีรถถังแล้วก็มีหุ่นยนต์ด้วยตรงนี้กับป้อมปราการส่วน
ว้าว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 
Train Eater เนี่ยมีทั้งหมด4ตัวนะ
ว้าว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 
Oh my god!
มาครั้งนี้เนี่ยเราจะชนะหรือไม่นะพวกเราฝากเป็นกำลังใจให้กับต่อตอปิโดโดยการกดไลค์กันด้วยนะโอเคพร้อมกันยังทุกคนเอาไปไหนกันแล้วเนี่ย
พร้อมแล้วพร้อมแล้วอ่ะจะออกบ้านยังไงเนี่ยฮะ
เด้ทำอะไรกันเนี่ยฮะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวฉันจะขึ้นรถถังนะฉันจะขึ้นรถถังฉันอยู่หลังแกนี่ไง
อ๋อโอเคงั้นฉันอยู่ข้างบนนะโอเคมะ
เอ๊ะนั่นแหละฉันขึ้นรถถังแล้ว
ตอนนี้เจ้าหมีประจำที่แล้วนะครับพร้อมแล้วเริ่มเลย
ไปเลยไปเลยนี่แน่ยิงมันยิงมันนี่แน่ปิ้ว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 
มาแล้ว อ๋อมันมาแล้วข้างหน้า
นี่แน่นี่แน่ตูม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 
ยิงนี่ยิง ยิง ฉันเป็น sniper นี่เฮ้ย
ตูม โอ้ ตูมตูม
มันต่อรางกัน
อ้า
ระวังเจ้าหมี
ไม่ ไม่ด้วยด้วยโดนรถถังกิน
นี่ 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 นี่
ด้วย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 
เบนดี้
ด้วยด้วย
ไปช่วยเขาหน่อยสิเบนดี้เนี่ยเห็นเจ้าหมีมะ ฮะ เงอเจ้าหมีไหวไหมเนี่ย
อยู่ในท้องแล้ว
อ้าวอยู่ในท้องแล้วคืออะไร ดูสินี่ครับเดี๋ยวรีวิวก่อนนะครับ ดู โอ้โหมาเป็นหลายขบวนเลย แล้วยิงไม่เป็นไรด้วยนะเนี่ย ยิงดวงตามันว้าว เอาเจ้าหมีเกิดใหม่เจ้าหมีเกิดใหม่
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ยังไม่จบอีก
ทำไมต้องเอาฉันไปเหยื่อล่ะด้วยไม่เข้าใจเลย ด้วยด้วยมา
เอาละครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้เจ้าหมีกับเบนดี้เนี่ยขี่หุ่นยนต์นะนี่เป็นไงฮะเจ้าหมีหุ่นยนต์เท่ไหมล่ะ ง้อ
ไงล่ะนี่หุ่นยนต์ของฉันเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ยุคนาซีนะบอกไว้ก่อนเลยนี่เห็นไหมเนี่ยนาซีเนี่ย
โอ้โห นี่ ไม่ใช่เวลามาชื่นชมหุ่นยนต์นะนี่เราต้องปกป้องตึกนี้เอาไว้
ใช่ฉันบอกไว้ก่อนเลยเนี่ยฉันเนี่ยไปตบเจ้าฮิตเลอร์มาเลยขโมยหุ่นยนต์นาซีมันมาใช้เนี่ยอานุภาพรุนแรงมากบอกไว้ก่อนเลย
โอเค ส่วนเบนดี้นี่ขึ้นยังขึ้นไหวไหมเบนดี้ไหนลองขับซิเบนดี้ test ดูหน่อย
อันนี้ลองขับดูเร็วลอง test ดูหน่อย
ไงล่ะนี่ โอ้โหโอ้โห
ยิงยิงดูมันยิงยิงดูมันยิงยิงดูมันยิงยิง
ดูเป็นไงเป็นไงโอ้ยิงแล้วยิงแล้วครับยิงแล้วครับตอนนี้
โอ้โห นั่นน่ะวิ่งหนีเลยนั่นน่ะเห็นไหม นั่นวิ่งหนีเลยนั่นวิ่งหนีเลยโอ้โห
มา แล้ว
จัดการเลยเจ้าเบนดี้จัดการเลยนี่ไงยิงมันยิงมัน
มาแล้วตอนนี้ ยิงมันยิงมันยิงปังปังปังโอ้หุ่นยนต์บูแล้วครับโอ
นี่ไงปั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 ง โอ้โหเป็นจี้จอดโอ้โหเท่มากโอ้ยโอ้โห
้ โห โอ้โหเอาไงเอาไงเล่า
ยังโหดโอ้โห
มองไม่เห็นเลยมองไม่เห็น
โหดไปหมดเลยโอ้โห
Train Eater เลย Train Eater พันกันหมดแล้ว
แค่นี้มอง ไม่เห็นเลยไหน
เฮ้ยแล้วอีกตัวนึงอ่ะ อีกตัวโดนกินไปแล้วนะครับตอนนี้
เอาอีกตัวนึงไปไหน อีกตัวไปไหนอะโอ้โหยิงยิงยิงสุดยอดไปเลยโอ้โห
สู้เขา
สู้มันสู้มันสู้มัน
เดี๋ยวเจ้าหมี แน่
ฮะ
หุ่นยนต์แกต้องขี่ไม่ใช่เหรอฮะ หายไปไหนตัวนึงเนี่ยโดนเขมือบไปแล้วเนี่ยเจ้าหมี
ฉันว่ามันน่าจะโดนขมือบไปแล้วแหละไม่เป็นไรฉันยืนสั่งการเองยิงแกยิงมันตูมยิงมันเข้าไปยิงมันนี่แน่ตูมตูม
เอาเลยเอาเลย จัดการกับมัน ยิงมันยิงมัน
ยิงมัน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 เข้าไป
ยิงมันยิงมันยิงมัน เฮ้ยมันเหลือสองตัวมันเหลือสองตัว
ยิงมันเข้าไปจะเดินดีโม
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
จะเดินดีโมยิงมันตูมจะเดินดีโมยิงมัน
มูมู เบนดี้เบนดี้เบนดี้สุดโหดเบนดี้สุดโหดโอ้โหเบนดี้สุดโหด
ยิงมัน ฮ่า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 ไปเลยยิงมันเลยตูม
ยิงมันเข้าปากไปเลยเข้าไปในปากเลยเรียบร้อยเรียบร้อยไหม
สุดยอดไปเลยเป็นยังไงล่ะเจอลูกน้องฉันเป็นยังไงล่ะ <laughs> สมน้ำหน้าไม่มีใครเก่งเท่ากับลูกน้องฉันแล้วบอกไว้ก่อนเลย
แน่
<laughs> ฉันอาจจะลูกพี่ไม่ต้องออกแรงสักนิดเลยชนะแน่นอนเป็นไงขนาดมาแค่5ตัวเองนะเจอปืนนาซีเยอรมันเธอเข้าไปหน่อยเป็นยังไงล่ะ <laughs>
แกดูนั่นดิ โอเคพวกเราเมื่อกี้หุ่นยนต์เนี่ยได้ผลแล้วนะดูแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เอาหุ่นยนต์ตัวใหม่เข้ามานะครับ3ตัวนี้พร้อมกับรถถังประจันบานของเบดี้ เจ้าหมีฉันว่านะฉันไปหลบในบ้านก่อนดีกว่า <laughs> โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้า Train Eater ตัวยักษ์เนี่ยจะชนะหุ่นยนต์นี่หรือไม่นะครับพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็ลุยกันได้เลย
ลุยเลยนี่ไงนี่ไงตุ่มตูมโอ้โห
เอาเลยนะครับไป มาแล้วมาแล้วมันกำลังมาแล้วตะดึงตะดึงตะดึงหมูคืบคลานเข้ามา
ไปแล้วตัวแรก นี่ไง นี่ไง
โอ้โหหุ่นยนต์ยิงเลเซอร์หุ่นยนต์ยิงเลเซอร์ดูโอ้โห
นี่ไง นี่ไงยิงมัน ยิงมัน โอ้โหหุ่นยนต์โหดมากโอ้
ว้าวว้าวมันมาแล้วตัวยักษ์
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวบอสตัวบอส
ตัวยักษ์โอ้อะ เดี๋ยวนะ นี่เจ้าหมีแกเห็นหรือเปล่า
เห็น
ทำไมมันโหดขนาดนี้เนี่ยหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ย
นี่ไง นี่ไงนี่ไงหุ่นยนต์เบนดี้นี่ไงนี่ไงกระดิกขากระดิกขากระดิกขานี่ไงนี่ไง <laughs>